ขออนุญาตนะครับเราเราไม่ใช่ความเกลียดชังนะครับ
โกหกตัดงบประมาณแผ่นดินใครกันแน่สืบทอดอำนาจตอนนี้มันมีอำนาจเอาโคตรเง่าสักกลาดมันมารับตำแหน่งทุกตำแหน่ง ถามหน่อยอย่างนี้สืบทอดอำนาจหรือเปล่า ถูกต้องตอนนี้ฉันน่ะสิบหกตุลาสิบสี่ตุลาพวกแกไม่เกิดเลย
ใจเย็นๆครับผมใจเย็นๆขออนุญาตนะครับ
ด้านหลังไม่เอานะครับไม่เอานะครับ
พอครับผมพอครับ
ไม่ครับไม่นะครับ
พอครับผมพอครับ
คนเรามันต้องใช้เหตุผลมันหลอกลวงมันหลอกลวงนักศึกษาหลอกลวงคนรุ่นใหม่ มันไม่ได้เป็นความจริงอ่ะ หลอกลวงให้ครอบครัวเขาทะเลาะกัน
วันนี้เดินทางมาจากไหนคะเนี่ย
อะไรนะคะ
มาจากไหนคะ
นู่นแจ้งวัฒนะ
ตั้งใจมาที่นี่เลยเหรอคะ
คือตอนที่มันรีเบตตอนที่มันท้าลุงตู่รีเบตที่ไม่ได้อยู่กรุงเทพ พี่อย่าท้ามันรีเบตคนธรรมดากินข้าวแกงนี่แหละไม่ต้องทำการบ้านไม่ต้องมี report ถูกไหมน้องถามหน่อยเหรอคุณจะเลือกคนที่โกหกคุณตั้งแต่ประโยคแรกเข้าสภาเหรอ
วันนี้เดินทางมาคนเดียวเหรอคะ
ถูกต้อง ฉันของจริงฉันไม่ได้รับจ้างใครมา มันไม่ยุติธรรมต่อทหารตำรวจ
ค่ะค่ะใจเย็นๆนะคะ
จะตัดงบทหารมึงกล้าไปนอนกลางดินกินกลางทรายไหม
ใจเย็นๆครับ
ทหารตำรวจก็ก็มีครอบครัวมีลูกมีเมีย เงินเดือนก็น้อยนิดเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายไปปกป้องชาติบ้านเมืองให้มึงอยู่สุขสบายให้มึงนอนห้องแอร์ ถูกไหม
เรื่องรถนะคะเดี๋ยวเรา
คุณจะเลือกตั้งคนที่โกหกตั้งแต่ประโยคแรกเหรอว่ามันเป็นประธานการค้าเดี๋ยวเพื่อนแท็กซี่เย็นๆนะคะ อเมริกาบารักโอบามา ทุย so many bad so many bad so many bad so you know where you from you know you know Thaksin so many bad corruption big corruption my country. So now people very poor. No eat, no job, no money. Big corruption, you know. He said that Barack Obama in embassy. What you talk? My mom no good. Why? Why no good? How you know no good? How you know Thaksin good? Me, I know. I is Thai people. I live here. My country. And my heart. And my heart.
เอาอีกเอาอีก
ข้างในเขามาได้สื่อมวลชน